ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ 70 น้ำตกสนามแข็ง เมื่อเห็นว่าหลินหมิงเลือกเคล็ดวิชาเหล่านี้ จางชางจึงกล่าวขึ้น จูเหยียนเจ้าประเมินหลินหมิงคนนี้สูงเกินไปจริงๆ หลังจากเขาได้อันดับ 126 บนศิลาจัดอันดับข้าก็คิดว่าเขาจะเป็นตัวอันตรายเสียอีก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นแค่พวกดวงดีเท่านั้น เขาคงไปพบกับวาสนาบางอย่างมา พละกำลังจึงพุ่งพรวดพราด ทว่าไม่ช้าก็เร็วสิ่งนั้นย่อมไร้ผล ดูชุดคู่มือสองชุดนี้สิ พึ่งพาของพันนี้ เขาจะหวังไปประจันหน้ากับยอดฝีมือคนอื่นได้อย่างไร จางชางเชื่อมั่นว่าด้วยพรสวรรค์ของหลินหมิงต่อให้ฝึก วิชาทวนพื้นฐาน และวิชาท่าร่างพื้นฐาน ย่อมไม่มีทางที่เขาจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีอะไร หากเขายังดึงดันจะฝึกวิชาขยะพวกนี้ สิ่งเดียวที่จะเพิ่มขึ้นก็คือช่องว่างระหว่างพวกเขานั่นเอง ฮ่าฮ่าเขาคงจะรู้ตัวดีว่าคุณสมบัติของตนเองได้กว่าคนอื่น เลยไม่กล้าเลือกเคล็ดวิชาที่ฝึกยาก คนประเภทที่ขาดแม้กระทั่งความเชื่อมั่นในตนเองเช่นนี้ จะไปฝึกวิชาการต่อสู้อะไรให้สำเร็จได้ เมื่อได้ยินคำเยาะเย้ยของจางชาง จู้เหยียนขมวดคิ้วแน่นจนแทบจะผูกเป็นปม เขาวางแผ่นหยกในมือลงแล้วกล่าวว่า จางชาง ข้าขอแนะนำว่าอย่าได้มองคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปนัก บางทีหลินหมิงอาจจะขาดความมั่นใจจริง แต่จงอย่าลืมว่าเขาทำลายสถิติของหลิงเซินในการผ่านด่านทดสอบความฝันที่ใช้ทดสอบจิตใจแห่งยุทธในตอนสอบเข้าได้ เมื่อจูเหยียนกล่าวเช่นนี้ จางชางก็เงียบปากลง ทันทีที่เขานึกถึงตอนที่ตนเองเข้าทดสอบด่านความฝันเป็นครั้งแรก เขาต้องใช้เวลาถึง 3K 45 นาที ซึ่งทำได้แย่กว่าหลินหมิงมาก เขารู้ดีว่าการผ่านด่านนั้นได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งดอกธูปมีความหมายว่าอย่างไร ดูต่อไปเถอะ ข้าอยากรู้นักว่าเขาเลือกวิชาต่อสู้อะไร ทั้งคู่หันกลับไปตรวจสอบอีกครั้ง และหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ พวกเขาก็พบชื่อของหลินหมิงบนป้ายกำกับของเศษแผ่นหยกที่ไม่สมบูรณ์ใบหนึ่ง เนื้อหาหายไปถึง 70% หมัดสยบกระดูกกระชากร่าง หรือ ปกติจูเหยียนจะเป็นคนสุขุม ทว่าเมื่อเห็นชื่อของหลินหมิงบนป้ายนี้ ดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง หลินหมิงคนนี้เป็นบ้าไปแล้วหรือ เขาไม่รู้ว่าหมัดสยบกระดูกกระชากร่าง นี้อยู่ในระดับใด ทว่าเขาคาดคะเนว่ามันน่าจะเป็นวิชาระดับปฐพีขั้นต่ำ สำหรับวิชาระดับนี้ต่อให้เป็นในสำนักหุบเขาเจ็ดประสานสายหลัก มันก็ย่อมเป็นวิชาที่ไม่ถ่ายทอดให้คนนอกเด็ดขาด หากจะมีโอกาสเพียงน้อยนิดที่ใครบางคนจะได้รับแรงบันดาลใจจากมันเป็นไปไม่ได้เลยที่สิ่งนี้จะถูกวางไว้อย่างไร้ค่าในหอตำราของสำนักยุทธเจ็ดประสานเช่นนี้ เมื่อเห็นวิชาต่อสู้นี้จูเหยียนก็เลิกสนใจทันทีอย่าว่าแต่ตัวเขาเลยต่อให้อัจฉริยะอันดับหนึ่งของตำหนักสวรรค์อย่างจางกว้านอวีหรือศิษย์แกนนำอย่างฉินซิ่งเสวียนและคนอื่นๆก็คงไม่โอหังพอที่จะเลือกหมัดสยบกระดูกกระชากร่างนี่นั่นมันคือการหาเรื่องใส่ตัวชัดๆหลินหมิงคนนี้บ้าไปแล้วหากเขาเลือกเพียงวิชาทวนพื้นฐานและท่าร่างพื้นฐานจูเหยียนอาจจะคาดเดาว่ามีในล้ำลึกที่ยากแท้อย่างถึงซ่อนอยู่ ทว่าเมื่อเขาเลือกหมัดสยบกระดูกกระชากร่างจูเหยียนจึงสรุปได้เพียงว่าหลินหมิงเป็นแค่พวกโง่เขลาเบาปัญญาเท่านั้น หลินหมิงคนนี้นอกจากคุณสมบัติจะต่ำต้อยแล้วดูเหมือนสมองจะมีปัญหาด้วยมีแต่พวกสมองสุกรเท่านั้นแหละที่เลือกวิชาต่อสู้แบบนี้ จางชางเย้ยหยันคราวนี้จูเหยียนไม่ได้โต้แย้งเขาเพียงแค่ไม่รู้ว่าหลินหมิงกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ จูเหยียนกล่าวว่าจางชางแม้วิชาและเคล็ดวิชาที่หลินหมิงเลือกจะไม่ปกติ ทว่าเจ้าก็ห้ามประมาทเด็ดขาดการไม่ดูเบาคู่ต่อสู้ไม่ใช่เรื่องเสียหายหลินหมิงคนนี้ยังคงอยู่อันดับที่126บนศิลาจัดอันดับเหตุผลก็คือเขาน่าจะกินโอ๊ตอสรพิษทองชาติและโอ๊ตไขสันหลังมังกรทองคำเข้าไปและเขาสามารถดูดซับโอ๊ตทั้งสองอย่างนั้นได้ดีจนน่าตกใจ วางใจเถอะข้าไม่มีทางเป็นคู่มือของข้าได้หรอกอีก20วันข้างหน้าจะเป็นวันประลองข้าจะบดขยี้เขาให้พ่ายแพ้อย่างหมดรูป ไม่เพียงแต่ต้องชนะเท่านั้น ทว่าเจ้าต้องทำลายความมั่นใจของเขาให้สิ้นซากด้วยจงทำให้เขาได้รับความอัปยศสูที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายใต้กฎเกณฑ์เจ้าสามารถทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสจนพิการได้เลยต่อให้ร่างกายจะถูกรักษาด้วยตัวยล้ำค่าขนาดไหน ทว่ามันก็จะทิ้งบาดแผลที่ซ่อนเร้นไว้และส่งผลต่อการฝึกปรือในอนาคตหลินหมิงคนนี้อาศัยเพียงวาสนาบางอย่างก็คิดจะมาสู้กับข้าและแย่งผู้หญิงของข้าไปข้าจะเหยียบย่ำเขาไว้ใต้ฝ่าเท้าและทำให้เขาไม่มีวันฟื้นกลับมาได้อีกเลย จูเหยียนกล่าวด้วยสายตาเย็นเยียบเขาเผลอกำหมัดแน่นราวกับกำลังบดขยี้หลินหมิงให้กลายเป็นผงธุลี ห้องฝึกปรือของสำนักยุทธเจ็ดประสานถูกแบ่งออกเป็น7ค่ายกลสังหารหลักซึ่งแต่ละแห่งเป็นตัวแทนของธาตุทองไม้น้ำไฟดินลมและสายฟ้าอันได้แก่หอทหารทองคำตรอกหุ่นไม้น้ำตกสนามแข็งถ้ำลาวาล่าศิลาอุโมงค์วายุคลั่งและหุบเขาอัศนี ห้องฝึกปรือทั้ง7นี้ไม่ใช่ค่ายกลมายาธรรมดา ทว่ามันคือค่ายกลสังหารที่แท้จริงค่ายกลมายาทำได้เพียงสร้างภาพลวงตาขึ้นในจิตใจไม่ว่าภาพลวงตาเหล่านั้นจะดูสมจริงเพียงใด ทว่าพวกมันก็ไม่เหมือนค่ายกลสังหารที่สามารถฆ่าคนได้ในจิตใจเมื่อตื่นขึ้นภาพลวงตาก็สลายไปจึงไม่อาจใช้เพื่อฝึกฝนกายาผลัดเปลี่ยนได้มีเพียงค่ายกลสังหารที่แท้จริงเท่านั้นที่สามารถใช้ฝึกปรือและดึงศักยภาพของร่างกายออกมาได้ ในบรรดาค่ายกลสังหารทั้ง7นี้แต่ละแห่งสามารถรองรับศิษย์เข้าฝึกพร้อมกันได้ครั้งละ12 คนเนื่องจากค่ายกลสังหารต้องใช้หินธาตุแท้จำนวนมหาศาลในการเปิดใช้งานและคงสภาพซึ่งมากกว่าค่ายกลมายาหลายเท่าตัว ดังนั้นสิทธิ์ในการเข้าใช้จะมีจำกัดเวลาที่ได้รับจะถูกจัดสรรตามอันดับบนศิลาจัดอันดับ หากอันดับต่ำกว่า 180 จะสามารถฝึกได้เพียงครึ่งวันในแต่ละเดือน หากอยู่อันดับระหว่าง 150 ถึง 180 จะฝึกได้1วันเต็ม สำหรับอันดับที่สูงกว่า 150 มีข้อกำหนดมากมายและเวลาที่ได้รับจะถูกระบุชัดเจนถึงระดับชั่วโมงสำหรับอันดับที่สูงกว่า 50 เวลาจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 10 อันดับและสำหรับ 3 อันดับแรก พวกเขาจะสามารถฝึกได้ถึง 10 วันในแต่ละเดือนเมื่อหักลบเวลาพักและเวลาฝึกส่วนตัวแล้วพวกเขาสามารถเข้าไปฝึกในค่ายกลสังหารได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ลินหมิงตรวจสอบแผนผังในแผ่นหยกอันดับของเขาคือ 126 เขาสามารถเลือกได้ว่าจะฝึกรวดเดียว2วันเต็มหรือจะแบ่งเวลา 24 ชั่วโมงออกเป็นส่วนๆตามใจชอบ หากเขาทำเช่นนั้นลินหมิงต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าและมาตามเวลาที่กำหนดแน่นอนว่าช่องว่างนั้นจะถูกสำรองไว้ให้เขาโดยเฉพาะ ทว่าหากเขาไม่มาตามนัดเวลาในส่วนนั้นก็จะถูกหักทิ้งไปทันที7ค่ายกลสังหารหลักตั้งอยู่กระจายกัน7แห่งภายในหุบเขา7ประสานในการเดินทางไปที่นั่นจะมีค่ายกลเคลื่อนย้ายรวมอยู่ที่สำนักงานบริหารค่ายกลเคลื่อนย้ายการเข้าใช้ของศิษย์ทุกคนจะถูกจัดการโดยสำนักงานแห่งนี้ ศิษย์ใหม่ทุกท่านพวกเจ้ามีโอกาสเข้าฝึกในค่ายกลใดก็ได้ตามใจชอบเป็นเวลา1ชั่วโมงเวลานี้จะไม่ถูกนำไปหักล้างกับเวลาส่วนตัวของพวกเจ้า ก่อนจะเข้าสู่ค่ายกลสังหารพวกเจ้าสามารถขอให้อาวุโสผู้ดูแลค่ายกลช่วยเลือกระดับความยากที่เหมาะสมให้ได้นี่คือตารางอ้างอิงระดับความยากและอันดับที่เกี่ยวข้องลองดูกันเสีย อาวุโสผู้ดูแลค่ายกลเคลื่อนย้ายกล่าวอย่างช้าๆก่อนจะลงทะเบียนคะแนนของทุกคนและส่งตารางอ้างอิงให้ดู ลินหมิงมองดูตารางอันดับของเขาคือ126ซึ่งตรงกับความยากระดับที่7ในบรรดาค่ายกลทองไม้น้ำไฟดินลมและสายฟ้าเขาควรเลือกที่ใดดี ขณะที่หลินหมิงกำลังลังเลหงซีก็กล่าวขึ้นข้าขอเตือนพวกเจ้าค่ายกลสังหารทั้ง7นี้คือของจริงหากเจ้าพลาดพลั้งภายในนั้นเจ้าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นอย่าเลือกระดับความยากที่สูงเกินไปหรือเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหวอีกอย่างในบรรดาค่ายกลทั้ง7อย่าได้เลือกหุบเขาอัศนีเด็ดขาดส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาหากใครมีโอ๊ตรวมจิตวิญญาณก็ควรพิจารณานำออกมาใช้แม้เจ้าจะมีเวลาทดสอบเพียง1ชั่วโมง ทว่าเวลานี้ก็มีค่ามากการฝึกนี้อาจช่วยกระตุ้นศักยภาพในร่างกายของพวกเจ้าได้ ลินหมิงมีโอ๊ตรวมจิตวิญญาณติดตัวอยู่พอดีเขาจึงเชื่อฟังคำแนะนำของหงซีและกินมันเข้าไป ว่าแต่ทำไมถึงเลือกหุบเขาอัศนีไม่ได้ หุบเขาอัศนียากเกินไปหรือมีเหตุผลอื่น หลินหมิงไม่ได้เอ่ยถาม ทว่าในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเลือกน้ำตกสนามแข็ง ค่ายกลฝึกปรือทั้ง7ถูกสร้างขึ้นโดยใช้สภาพแวดล้อมตามธรรมชาติเป็นพื้นฐานและการออกแบบก็ถูกปรับให้เข้ากับภูมิประเทศนั้นๆการก่อสร้างและออกแบบช่างชาญฉลาดยิ่งนัก หลินหมิงเลือกน้ำตกสนามแข็งเดิมทีมันเป็นน้ำตกธรรมชาติของเทือกเขาโจว ทว่าหลังจากถูกดัดแปลงด้วยค่ายกลสายน้ำที่เทกระหล่ำลงมาในยามนี้จึงเปี่ยมไปด้วยแรงสั่นสะเทือนและพลังงานมหาศาลสนามที่อยู่เบื้องล่างน้ำตกยังกลายเป็นสัตว์ที่หนาวเหน็บอย่างผิดปกติเยือกเย็นจนเสียดแทงถึงกระดูก เมื่อเขามาถึงหุบเขาที่เป็นที่ตั้งของน้ำตกสนามแข็งหลินหมิงก็ได้ยินเสียงคำรามประดุจเสียงฟ้าร้องราวกับมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นใต้ดิน น้ำตกแห่งเทือกเขาโจคือน้ำตกที่สูงที่สุดในอาณาจักรเทียนอวินความสูงจากยอดถึงฐานล่างนั้นถึง30ฟุตกระแสน้ำเบื้องบนพุ่งปะทะลงสู่เบื้องล่างอย่างรุนแรง พละกำลังของสายน้ำเปรียบได้กับการถูกค้อนยักษ์ฟาดฟันเข้าใส่สนามลึกเบื้องล่างเป็นผลมาจากการที่น้ำตกพุ่งตกลงมานับหมื่นปีความลึกของสูงถึง100 วาภายใต้แรงดันน้ำที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนั้นแม้แต่ยอดฝีมือในขอบเขตควบรวมชีพจรก็ยังต้องหวาดหวั่นเมื่อได้เห็น เมื่อหลินหมิงมาถึงน้ำตกสนามแข็งก็พบกับม่านน้ำขนาดยักษ์ราวกับว่าทั้งสนามกำลังส่งเสียงหวีดร้องนี่เกิดจากสายน้ำที่ถาโถมลงมาอย่างบ้าคลั่งและปริมาณน้ำมหาศาลที่สาดกระเซ็นขึ้นไปในอากาศสูงนับ10 ฟุต เสียงกัมปนาทของน้ำตกสั่นสะเทือนหัวใจของหลินหมิงด้วยแรงสั่นพ้องของมัน เป็นน้ำตกที่ยิ่งใหญ่นัก หลินหมิงตะโกนออกมาด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรู้สึกนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่น่าทึ่งเช่นนี้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ